มันไหนมันสมัยใหม่คืออยู่
แน่นติ้งแล้วเอาขาสั่นมาใส่กันวะ
อยู่ในห้องตู้เสื้อผ้า
ห้องนี้บ่
เออห้องเทิง
เอา นั่น
ก็ใส่ผ้าห่มใส่หยังพอดีเลย
ของเจ้าคือเฮ็ดหลวมแท้แม่ใหญ่
เอาเฮ็ดไปซะก่อนมันบ่ทันได้ขันดี
เอานั่นมาแผ่นนั่นมา
มันคือขาเบี้ยวละงางซะแม่ใหญ่เล็ก
เอา มันบ่ทันได้ขันแน่น
มันบ่ทันแน่น อ๋อก็ได้ส่ำนี้เลย
เอาอีหยังมาอีก เอาสั้นเด้
มันแน่น
เอาสั้นเด้
เอาสั้นเอาสั้นอีกมาไว้ เอาเจ้าสิเอาไว้ขนาดใด
โอ้ตัวนี้หนาอยู่เด้เนาะ
หนักเลย
ขวมเด้อยายไหน แหม่บ่มีอันนั่นแล้วเด้บัดนี้บ่มีขาแล้วเด้อ
นี่เด้มีอันหนึงอยู่นี่เด้
เออ ตัว คือ
โอ้ยมันขันบ่ได้มันเดี๋ยวบ่เห็น
เอานอนลงเอาจริง
สร้างใหญ่ก็มาเฮ็ดซอยได้เปียงสร้างใหญ่ก็ได้
กะเอา เออโอเค เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
เอาแล้วอันนั้นมันสิห่างเท่าใดนี่
เออ บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเอามาประกบกันแค่น้อยเดียวเองเด้นี่ อันที่เอาขานั่นมาใส่กับขานี่นิดเดียวเองเด้
โอ้ยอย่าเฮ็ดสั้นเตี้ยหลาย
หลาย
ขึ้นไปอีกค่ะ
มันสิมองตรงกลางมันสิห่างโพด
โอ้ยมาเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวดัดอันนี้ก่อนนี่อันนี้มันเบี้ยว
เอา
แผ่นมันน่ะ เนี่ย
ดัดมันหยังเวลาขันแล้วมันก็เข้าเอง
แผ่น แผ่นมันเงือบ โอ้ยแข็ง
อย่าไปเฮ็ดเดี๋ยวมันสิบาดมือ
แข็งอยู่หาย
เดี๋ยวขันนอนแล้วมันก็เข้าเองดอก
โอ้ย อันนี้น็อตหายนี่
แล้วมันหลายอยู่ดอก เอามันหายไปไหนเลยจริง
ไปใส่บุถอดไว้มันกินจังได
โอ้ย เอาน็อตมาให้นั่งสองอัน
ตกน้ำอีกบุ
อืม
เอามาสองอันนั่งสิแก่บ่ สี่อันผลละเนาะบ่แม่นสอง